สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูน้ำอ้อยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ วันนี้พบกับเรื่องทศนิยมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ย นักเรียนก็จะพบเจอกับตัวเลขมากมายอยู่แล้วนะคะ แล้วทศนิยมคืออะไร นอกจากจำนวนนับเศษส่วนนะคะ ทศนิยมยังเป็นตัวเลขอีกแบบนึงที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะ นักเรียนจะเจอทศนิยมได้อย่างเช่น ในปั๊มน้ำมัน ราคาน้ำมันแต่ละวันถ้านักเรียนสังเกตนะคะ มันจะบอกด้วยจุดทศนิยม หรือราคาหุ้น หรือแม้แต่กระทั่งปริมาตรของน้ำในขวดต่างๆมากมายนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกันว่าทศนิยมมันคืออะไรนะคะ เขาบอกว่าทศนิยมนะคะ จะประกอบด้วยตัวเลขที่มีจุดคั่นอยู่ เจ้าจุดตัวนี้เราเรียกว่าจุดทศนิยม ตัวเลขหน้าจุดทศนิยมนะคะ จะแสดงจำนวนนับหรือศูนย์ ส่วนตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมจะแสดงจำนวนที่น้อยกว่าหนึ่ง นะคะ การอ่านทศนิยม เราจะอ่านตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าจุดนะคะ เราจะอ่านแบบเดียวกับจำนวนนับหรือศูนย์นะคะ ส่วนตัวเลขที่อยู่ด้านหลังจุดทศนิยม เราจะอ่านแบบเรียงตัวนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะอ่านว่า หนึ่งจุดห้า สิบเก้าจุดเก้า สามร้อยยี่สิบสามจุดห้า สิบเอ็ดจุดสามห้า และ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ นะคะ เราจะอ่านแบบนี้ <coughs> ขอโทษนะคะ พอดีว่าเสียงครูยังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เนื่องจากเป็นหวัดอยู่นะคะ อ่ะต่อไปเราจะรู้จักกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะอ่ะมันเป็นยังไงทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ อ่ะ เห็นหน้าตาช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้อ่ะนักเรียนจะคุ้นตาดีกับบทที่ผ่านมาก็คือเรื่องของเศษส่วนนั่นเองนะคะ ซึ่งทศนิยมก็จะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของเศษส่วนด้วยนะคะ อ่ะดูรูปแรก รูปแรกรูปนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า อ่ะรูปนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมดสิบส่วนเท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่ระบายสีอยู่หนึ่งส่วนนะคะ ก็คือระบายสีหนึ่งส่วนในสิบส่วน เราก็จะเขียนแทนด้วย นะคะ เศษส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบ นะคะ ซึ่งพอเขียนเป็นทศนิยมก็จะเขียนได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ อ่ะ รูปต่อมา รูปนี้นะคะจะแรงเงาอ่ะหรือระบายสีไปทั้งหมดสองส่วนนะคะ คือสองส่วนในสิบส่วน เขียนเป็นเศษส่วนคือเศษสองส่วนสิบ เขียนเป็นทศนิยมนะคะ คือ ศูนย์จุดสอง นะคะ อ่านว่า ศูนย์จุดสอง นะคะ อ่ะต่อไป อันนี้ก็ นะคะ ระบายสีไปทั้งหมดสามส่วนนะคะสามส่วนในสิบส่วนเราก็เขียนแทนด้วย นะคะเศษส่วนคือเศษสามส่วนสิบถ้าเขียนเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดสาม อ่านว่า ศูนย์จุดสาม อ่ะดูรูปต่อไปรูปต่อไปอันนี้ ระบายสีไปเก้าส่วนก็คือเศษเก้าส่วนสิบนะคะเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดเก้า นะคะเขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ ศูนย์จุดเก้า นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ รูปนี้ นะคะระบายสีไปเจ็ดส่วนนะคะก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบเขียนแทนด้วย ศูนย์จุดเจ็ด นะคะอ่านว่า ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะรูปต่อมารูปนี้นะคะ ส่วนที่ระบายสีนะคะหกส่วนในสิบส่วนก็เขียนเป็นเศษส่วนคือเศษหกส่วนสิบ หรือ ศูนย์จุดหก นะคะเขียนแบบทศนิยม นะคะอ่านว่า ศูนย์จุดหก นะคะ อ่ะต่อไปเราลองมาดูในตารางนะคะซึ่ง ในแบบฝึกหัดของนักเรียนเนี่ยจะเจอตารางแบบนี้นะคะ โจทย์จะกำหนด เศษส่วนมาให้นักเรียนนะคะอ่ะข้อที่หนึ่ง เศษส่วนคือเศษยี่สิบสี่ส่วนสิบอันนี้คือเศษอะไรคะจำได้ไหมอันนี้เราจะเรียกว่าเศษเกินนะคะซึ่งเศษเกินทำไมคะเราสามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้นะคะ ซึ่งจะได้จำนวนคละเท่ากับ สองเศษสี่ส่วนสิบ นะนักเรียนนะมันเป็นสองเศษสี่ส่วนสิบเวลาที่เราจะเปลี่ยนเป็นทศนิยมนักเรียนสังเกตว่า มันมีจำนวนนับอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เป็นทศนิยมปุ๊บนะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าจุดจะไม่ใช่เลขศูนย์แล้วนะคะเพราะว่าจำนวนนี้มีค่ามากกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเป็นทศนิยมจะได้ สองจุดสี่ นะคะซึ่งประกอบด้วยจำนวนนับสองนั่นเองนะคะและนักเรียนสังเกตว่าจะมีเศษสี่ส่วนสิบนะคะเศษสี่ส่วนสิบตัวนี้เวลาเป็นทศนิยมมันคือ ศูนย์จุดสี่ เอาสองมารวมกับ ศูนย์จุดสี่ ก็จะได้ สองจุดสี่ นะคะเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะได้ที่ สองจุดสี่ นะคะ ต่อไปข้อสอง อันนี้คือเศษสองร้อยสามส่วนสิบถ้าเราทำเป็นจำนวนคละก็จะได้ ยี่สิบเศษสามส่วนสิบนะคะเขียนเป็นทศนิยมคือ ยี่สิบจุดสาม นะคะ อ่านว่า ยี่สิบจุดสาม ต่อไปข้อสาม สี่ร้อยแปดสิบเก้าส่วนสิบนะคะเวลาเขียนเป็นจำนวนคละ ก็คือ สี่สิบแปดเศษเก้าส่วนสิบ เวลาเป็นทศนิยมคืออะไรเอ่ย สี่สิบแปดจุดเก้า นั่นเองนะคะอ่ะข้อสี่ข้อสุดท้ายนะคะ หนึ่งพันสิบแปด ส่วน สิบ นะคะ เขียนเป็นจำนวนคละจะได้ นะคะ หนึ่งร้อยเอ็ด เศษ แปด ส่วน สิบ นะคะ เป็นทศนิยมก็คือ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดแปด นะคะ อ่านว่า หนึ่งร้อยเอ็ดจุดแปด นะคะ อันนี้เป็นส่วนของทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ
อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งครูด้วยนะคะ บ๊ายบายไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ